รูปแบบความสัมพันธ์ของ Gaslighting นะคะ ไม่ได้มีเฉพาะความรักแบบหนุ่มสาวหรือว่าความรักแฟนกันเท่านั้นนะ มันสามารถจะเป็นไปได้ในทุกๆรูปแบบที่เป็นความสัมพันธ์ของคนที่อีกคนเขาสำคัญกับเรา เช่น แม่ พ่อนะ ครอบครัว พี่สาว น้องสาวนะคะ ก็เป็นได้หมดเลย ประเด็นก็คือว่าคนคนนั้นน่ะเขากำลังต้องการจะบอกอะไร คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเลย ถ้าคนที่เป็น gaslighter เป็นผู้ปกครองของเรา หรือเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวเรา เพราะว่ามันมันแยกไม่ได้เลย ยังไงเราก็ตัดพ่อตัดแม่ตัดพี่ตัดน้องไม่ได้ และมันมีผลตลอดชีวิตเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้คำว่า gaslighting เนี่ยมันมันเป็นไปได้หมดเลย อย่างพ่อแม่เนี่ยถ้าจะ gaslight กับลูกเนี่ยอาจจะบอกกับลูก ซึ่งทำให้ลูกรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีแล้วอย่างเช่น เธอมันเป็นคนขี้โกหก ไปบอกลูกนะ เธอเป็นคนไม่ได้เรื่องชีวิตนี้เธอไม่มีวันจะดีไปมากไปกว่านี้หรอก หรือมันอาจจะเป็นแบบเจ้านายกับลูกน้อง สมมุติเจ้านายเนี่ยสั่งงานลูกน้อง แล้วก็บอกว่างานเนี้ยเธอไม่ต้องทำนะ เดี๋ยวฉันจะให้ซัพพลายเออร์ทำ พอถึงเวลาผ่านไปปุ๊บซัพพลายเออร์ไม่ได้ทำมันไม่เกิดอะไรขึ้นมันไม่มีผลงานเดือดร้อนถูกปรับขึ้นมานะคะ เจ้านายเนี่ยก็จะไปบอกลูกน้องว่า นี่ทำไมเธอไม่ทำงานนี่แย่มากเลยนะทำงานล้มเหลวทำไมมันไม่สื่อสารกันผิดพลาด ลูกน้องบอกเออเจ้านายครับพี่บอกผมว่า ผมไม่ต้องทำเพราะพี่จะไปคุยกับซัพพลายเออร์เอง เจ้านายจะพูดเลย พี่ไม่เคยพูดไปเอามาจากไหน นี่เธอนี่เป็นคนไม่ดีเลยนะเนี่ยโยนความผิดให้คนอื่น แล้วเนี่ยพี่จะมอบหมายความรับผิดชอบหน้าที่ให้เธออย่างไรนึกออกไหมนี่คืออารมณ์ที่มันแบบสับสนไปหมดไอ้ลูกน้องก็เริ่มตกใจกับไอ้ความไอ้ความแบบมั่นใจของเจ้านายมากๆเลยที่ว่าเรา บางทีมันก็อาจจะเป็นพฤติกรรมของเพื่อนก็ได้นะคะ อย่างเพื่อน roommate colleague ทำงานด้วยกัน สมมติว่ามีคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาอยู่กับเพื่อนเนี่ยแชร์ค่าน้ำค่าไฟกันแชร์ค่าบ้านกันไอ้เพื่อนคนหนึงบอกเออเดี๋ยวเรื่องนี้เดือนนี้ฉันจัดการเรื่องค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่าจอดรถนะ ไอ้นี่ก็ไม่ได้ทำอะไรจนผ่านไปวันหนึ่งเพื่อนก็บอกเฮ้ยตอนนี้เราถูกค่าปรับแล้วเธอบอกฉันว่าเธอจะเป็นคนจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าจอดรถไงฉันเลยไม่ได้จ่ายนะ แล้วตอนนี้โดนปรับเข้ามาสามเท่าเลยนะไอ้คนที่เป็น gaslighter นี่สามารถบอกเพื่อนว่าเธอฉันไม่ได้พูดเธอฉันจะไปพูดกับเธอได้ไงอยู่ดีๆฉันจะไปบอกเธอ offer อะไรแบบนี้ได้ยังไงเธอไปเอามาจากไหนเธอนี่ คิดไปเองหรือเปล่าความจำดีหรือเปล่าฉันว่าเธอต้องไปเช็คสมองนิดนึงนะอย่างนี้เลยนะคะและโดยเฉพาะถ้าเรื่องนั้นเนี่ยนะมันมีผลประโยชน์หรือว่าไอ้คนที่เป็น gaslighter เนี่ยมันได้รับผลกระทบหรือหรือว่าบทลงโทษบางอย่างเช่นถูกค่าปรับนะถูกลงโทษถูกสังคมต่อว่าหรือมีผลกระทบกับเขาเขานี่เขาจะยิ่งอาละวาดหนักเลยนะคะโยนกลับมาหาเพื่อนเลยว่า blame shifting และกลับมาความสัมพันธ์แบบ gaslighting เนี่ยนะมันไม่ใช่มีเฉพาะแค่แฟนกันเท่านั้นเราจะมองเห็นว่าคนที่เป็น gaslighter เนี่ยสามารถเป็นคนรอบๆตัวเราได้เลยมันอยู่ที่พฤติกรรมว่าเขาทำอะไรด้วยเจตนารมณ์ที่แอบแฝงอะไรบ้างค่ะ